สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะผมวันนี้ก็เรามาอยู่กันที่จังหวัดกระบี่นะครับผมดินแดนศรีวิไลครับผมวันนี้เราก็มาเตรียมส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับผมก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับผม กับตัว เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูนะผมที่ลูกค้าจัดสั่งนะครับผมทาง ออนไลน์นะผมตัวนี้ก็ได้รถจริงนะผมก็กับเซลล์จ๊ะเอ๋นะผมฟอร์ดปทุมนะผม ตัวนี้เป็นตัว เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูนะผมเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับผมตัวนี้กับเกียร์ ธรรมดา หก สปีดนะผมราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับผมตัวนี้พร้อมกับตัวนี้เราจัดชุดแต่งจัดเต็มให้กับลูกค้ากันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวลองเข้ามาดูใกล้ๆนะผมว่าชุดแต่งเนี่ยที่ว่าเต็มเนี่ยมันขนาดไหนลองดูกันนะครับ ก็หลักๆเลยนะผมที่เห็นอ่าอ่าเท่ๆเลยก็คือตัวกันชนหน้านะผมตัวกันชนหน้าเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะผม จากเดิมของโรงงานเนี่ยเราถอดออกไปเลย เราเปลี่ยนให้เป็นกันชนเหล็กนะครับผมตัวนี้เป็นของ Hamer นะครับผม ตัวนี้กันชนเหล็กของ Hamer เนี่ยสัญลักษณ์หลักๆของเขาเลยก็คือตัว โลโก้ Hamer นะผมตัวหนังสือต่างๆนะผมตัวนี้อ่า แล้วก็จะมีตัว ห่วงลากจูงสีแดงๆแบบนี้พร้อมกับตัว ไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้ ต่อมาในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยเราเปลี่ยนให้เป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับผมตัวนี้พร้อมกับทำตัว เอฟ โอ อาร์ ดี เนี่ยเป็นสีแดงตัดดำนะครับแล้วก็ ติดตัวไฟ แอล อี ดี ให้สามจุดนะครับผมด้านบนกระจังนะครับ ส่วนตัวไฟหน้าเนี่ยไฟหน้าเดิมนะผมของ เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ย เอ่อจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับผมตัวนี้ที่มาจากโรงงานตัวนี้เราทำการอัปเกรดเพิ่มเติมให้นะครับผม เป็นไฟหน้าแบบมัสแตงโดยการเพิ่มขีดสามขีดเข้าไปแล้วก็ เพิ่ม daylight ด้านล่างนี่พร้อมกับทำเอ่อ ตัว โปรเจคเตอร์เพิ่มเพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วก็ทำลูกแก้วเป็นสีแดงแล้วก็วงแหวนเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับผม ในส่วนของ ด้านบนฝากระโปรงเราใส่ให้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับผมตัวนี้ที่เป็นสัญลักษณ์รูปแรดพร้อมกับทำสีเดียวกับตัวรถ โอเคนะครับ มาด้านข้างตัวรถเนี่ยสำหรับด้านข้างตัวรถเนี่ยเราใส่คิ้วล้อให้เป็นคิ้วล้อหกนิ้ว แบบมีหมุดนะครับผมตัวนี้หมุดนี่เป็นอ่าหมุดเลสนะครับผมตัวนี้เป็นหมุดหลอกเฉยๆเนาะเราไม่ได้เจาะตัวรถลูกค้านะครับผม ส่วนตัวล้อแม็กกับยางเนี่ยเราใส่ให้เป็นขนาดของขอบสิบแปดตัวนี้เป็นแม็กโอเอซิสนะครับผมแล้วก็ เป็นยางของ Hankook นะครับผมตัวนี้เอ่อ เอ ที สองนะครับผมอ่า มาในส่วนด้านข้างตัวรถนะครับผม ตัวเอ่อกระจกมองข้างเนี่ยเราอัปเกรดเพิ่มเติมให้โดยการใส่ไฟเลี้ยวนะครับผมครอบไฟเลี้ยวเพิ่มนะครับผมตัวนี้จะมีทั้ง ไฟเลี้ยวด้านบนแล้วก็ตัวไฟส่องพื้นนะผมด้านล่างตัวนี้อ่าเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผม ลายสติกเกอร์เนี่ยจัดให้ตามใจลูกค้าเลยเนี่ยลูกค้า ต้องการเป็นชื่อนะครับ ชื่อแฟนกับชื่อลูกนะครับผมสองชื่อเลยเห็นไหมนี่ เราจัดให้เลยนะครับผมแล้วก็ติดพวก ชุดครอบรอบคันนะครับ ฟิล์มติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับผมตัวนี้ กันสาดติดให้ทั้งสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ราวหลังคาเสริมหล่อด้านบนติดให้นะครับ แล้วก็ตัว ด้านท้ายเป็น roll bar เหล็กนะครับผมตัวนี้เป็นของ Outlander นะ ตัวนี้อ่าทรงจะคล้ายๆแบบของ Hamer นะตัวนี้ครับผมแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามที่ด้านหลังกระบะนะครับ ต่อมาไฟท้าย ไฟท้ายนี่เปลี่ยนยกอ่ายกโคมให้เลยนะผมตัวนี้เป็นไฟท้ายแต่งนะผมตัวนี้เป็นแบบรูปตัว C นะครับอ่า แล้วก็ต่อมาตัวฝาท้ายกระบะเลยตัวนี้ใส่อ่าเบ้ามือจับปลายดาบให้นะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ Ranger นะครับผม พร้อมกับตัวกันชนด้านท้ายนี่เป็นกันชนเหล็กของ Outlander เนาะ ตัวนี้นะจะมีไฟถอยด้วย แล้วก็ มีห่วงลากจูงแล้วก็มีตัวหัวบอลไว้สำหรับลากเรือนะครับผมตัวนี้แล้วเดี๋ยวลองตามไปดูภายในกันต่อนะครับ เข้ามาดูภายในนะครับผมสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูเนี่ยภายในเนี่ยครับผมจะตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะผมแบบผ่อนแรงนะครับผมตัวนี้พร้อมกับปุ่ม ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับผม ตัว จอเนี่ยจากเดิมที่มาจากโรงงานเนี่ยเป็นซิงค์สองธรรมดาแล้วก็เป็นจอขนาด สองจุดห้า นิ้วนี้เราเปลี่ยนให้เป็นจอขนาด เก้า นิ้วนะผมเป็นจอ Android นะครับผมระบบแบบสัมผัสนะครับสามารถเออ เล่นอินเทอร์เน็ตได้ดู YouTube ดูหนังฟังเพลงได้เลยว่าง่ายๆผมโดยการเอ่อเชื่อมต่อ hotspot จากโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเราเปิดให้ดูนะตอนนี้ ก็แจ้งเตือนดีมากนะผมเพราะว่าตอนนี้ประตูเปิดอยู่มันก็เลยแจ้งเตือนอยู่เนาะตัวนี้ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะผมยังมันยังมีกล้องอ่ากล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้านะผมที่ ที่เราใส่ให้กับลูกค้านะครับ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมขึ้นที่จอนี้เลยนะกล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็ทำเบาะหนังให้นะผมตัวนี้เป็นเบาะดำด้ายสีแดงนะผมตัวนี้เป็นแบบตะเข็บคู่นะครับผมอ่า ก็ถือว่า จัดให้แบบหล่อๆกันเลยทีเดียวสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูถ้ายังไงเดี๋ยวเราลองไปคุยรายละเอียดกันต่อด้านหน้ารถกันอีกทีแล้วกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ผมได้พาดู ชุดแต่งสำหรับตัว XL Plus สี่ประตูคันนี้นะผมที่กำลังจะ เดี๋ยวจะไปส่งมอบให้กับลูกค้านะผม ก็สำหรับลูกค้านะผมท่านใดนะผมที่อยู่ไม่ว่าที่ใดนะครับผมก็สามารถซื้อรถกับผมได้เอฟอร์ดปทุมนะครับผมตัวนี้ ก็สามารถทักเข้ามาได้ทางช่อง YouTube หรือว่าจะเป็น เพจฟรีดาวกระบะ Ford Ranger หรือว่าจะเป็น add LINE ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะผมตัวนี้ก็สามารถติดต่อได้สอบถามได้ตลอดนะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือว่า เอ่ออัปเกรดเรื่องอาชีพเอกสารต่างๆอะไรอย่างนี้นะผมก็สามารถปรึกษาได้ตลอดนะผมถ้ายังไงก่อนจบคลิปนี้นะผมก็ รบกวนช่วยฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อผมจะได้ ทำคลิปรีวิวให้กับลูกค้า ได้ดูในรุ่นต่อๆไปนะผมตัวนี้ถ้ายังไงเดี๋ยว หลังท้ายคลิปเดี๋ยวไปดูส่งมอบลูกค้าอันอีกทีนะผมเดี๋ยวลองตามไปนะครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับนี่เราก็เดินทางมาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับผมตัวนี้ อ่าลูกค้าชื่ออะไรนะครับ
นิรันดร์คงสุขครับ
อ่าพี่นิรันดร์คงสุขนะครับผมตัวนี้ก็เป็นไงบ้างครับเห็นรถแล้ว
สวยมากครับประทับใจครับ
อ่าประทับใจนะครับผมก็ชุดแต่งเป็นไงครับได้ครบไหมครับ
ครบครับ
ครบนะครับผมอ่าก็ยังไงลองฝากฝากนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อรถแนะนำนิดนึงว่า
ครับผมครับ
เชิญชวนพี่น้องกระบี่มาซื้อรถเถอะครับผม
ครับ
อืม
ครับผม ก็ เชิญชวนพี่น้อง ชาวชาวใต้ชาวชาวกระบี่นะครับที่สนใจอยากจะซื้อฟอร์ดนะครับ
อ่า
คือให้ติดต่อไปที่ที่ฟอร์ดจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะครับ
อ่า
การบริการดีมากครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผมก็ยังไงก็ขอให้ลูกค้าใช้รถอย่างปลอดภัยนะผมแล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญนะผมคิดสิ่งใดสมดังปรารถนานะผมก็เดินทางไปไหน
ครับผม
ไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะผม
ล้อหมุนเป็นเงินเป็นทองนะครับ
อ่าแล้วหมุนเป็นเงินเป็นทองนะผมก็ขอขอบคุณมากผมที่ให้ความไว้วางใจนะผมกับผมจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะผมก็ขอขอบคุณมากนะคร
ครับ ครับผม ครับ คัรับ
บสวัสดีคร
ครับ
ับ
คลิปหน้าไปเจอกันที่ไหน
อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวติดตามต่อนะผมอาจจะ ขึ้นเหนือหรือลงใต้เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมคอยติดตามช่องจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อน